สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาชมนะครับเป็นที่ดินเอกสารนส.3 กนะครับ มีเนื้อที่ 108 ไร่นะครับ อยู่ตำบล ชัดป่าหวายนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินเนินสูงนะครับ ก็จะมองเห็นวิวภูเขานะครับ แล้วก็ ด้านข้างก็จะติดคลองท่าเคยนะครับผม ก็เผื่อ ใครท่านใดอยากทำเป็นรีสอร์ทนะครับเป็นหรือจะเป็นสวนเกษตรนะครับ แปลงใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ติดคลองน้ำมีน้ำใช้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปผังแปลงให้ดูนะครับ นี่ครับที่ดินตรงนี้ก็พิกัดก็อยู่ใกล้วัดวังน้ำเขียวนะครับ นี่ครับมองเห็นวิวภูเขานะครับ วิ่งเข้ามาจากถนนเส้น 3206 นะครับ ถนนสายบ้านคานะครับ เข้ามาประมาณ 3 กิโลได้นะครับ เป็นที่ดินแปลงขนาดใหญ่นะครับ ระบบดินก็จะเป็นดินร่วนทรายนะครับ เหมาะสำหรับทำการเกษตรเผื่อใครไว้ปลูกสมุนไพรนะครับ พืชผักนะครับ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ หรือ ไว้เก็งกำไรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็เปิดราคาขายอยู่ที่ไร่ละ 180,000 บาทนะครับ นี่ครับที่เห็นภาพเขียวๆตรงด้านนั้นจะเป็นพื้นที่ปลูก ต้นผักกาดนะครับผักกาด เป็นผักแล้วก็เป็นสวน ฝรั่งนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่สามารถปลูกได้หลายชนิดนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ให้ชมบรรยากาศภาพมุมสูงแล้วก็วิวภูเขาด้วยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ก็ข้อดีก็จะมีน้ำจากคลองท่าเคยนะครับ ขึ้นมาใช้ทำการเกษตรนะครับ กับท่านที่อยากลงทุนที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไป นี่ครับ ตอนนี้เราตัดภาพมาพื้นด้านล่างนะครับ ก็จะติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ เปิดราคาขายนะครับ อยู่ที่ไร่ละ 180,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์นส.3 กนะครับ นี่ครับพื้นที่นี้ใช่หมดเลยนะครับ ระบบดินก็จะเป็นดินร่วนทรายนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับที่มีโครงการจะทำธุรกิจเกี่ยวกับ ปลูกพืชผักสมุนไพรนะครับ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ เป็นที่เนินสูงด้วยนะครับ นี่ครับเป็นเนินสูงขึ้นไป slope แบบภูเขาสวยๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อกับเราเข้ามาได้นะครับผมตามเบอร์โทร 088452 ครับ 1768 นะครับนี่ครับเราซูมให้เห็นวิวภูเขานะครับ พิกัดก็อยู่ใกล้กับวัดวังน้ำเขียวเลยนะครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกด้านหนึ่ง ของแปลงนะครับตอนนี้เราตัดภาพมามุมสูงของแปลงแล้วนะครับก็จะเห็นเป็นที่เนินสูงสวยเลยนะครับ ก็จะเห็นวิวภูเขานะครับที่เห็นแป๊บวางตรงนี้จะเป็นพื้นที่ปลูก หัวไชเท้านะครับแล้วก็เป็นติด ตั้งสปริงเกอร์นะครับสามารถปลูกพืชผักได้หมดเลยนะครับ นี่ครับเห็นเนินสูงสวยๆเลยนะครับเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ ท่านใดที่ชอบที่ดินแปลงใหญ่ลงทุนนะครับก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ108ไร่นะครับ ขายไร่ละ 180,000 บาทนะครับผม ที่ดินก็เป็นที่ดินราคาถูกติด คลองท่าเคยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับที่ดินตามแปลงรูปภูเขาอยู่ด้านนั้นจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับ ที่ดินติดถนนคอนกรีตด้านนี้จะอยู่ทางทิศเหนือนะครับ ครับ ด้านหลังเราจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับผม ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรติดต่อกับเราเข้ามาได้นะครับผมสวัสดีครับ